บอกว่าเขาไม่พร้อมเขาไม่พร้อมที่จะดูแลเราจะเก็บน้องไว้แล้วก็เลี้ยงน้องเองไม่มีแม่คนไหนจะคิดว่าคนอื่นจะเลี้ยงดีเท่าเราอะโพสต์บริจาคมีคนบอกว่ารถตกอับก็จะคิดว่ารถแบบอยากสร้างกระแสหรือเปล่า ถามว่าแบบข้างในมันเครียดมันก็เครียดอะเครียดจนแบบเหมือนมีคนแบบ เข้ามาก็มีคนเข้ามาใน inbox ว่าแบบเฮ้ยทำไมทำแบบนี้น่าเกลียดทำแบบไม่มีศักดิ์ศรีอะไรเงี้ยใครด่าเสียหาย
เออ อ๋อ
ก็ช่างคือลูกรอดอะเราไม่รอดไม่เป็นไรช่างมัน
วันที่ตั้งท้องน้องเหมือนกับเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่
โห
เราคิดว่าแบบเฮ้ยจะเอาไว้หรือจะเอาออกเลยใช่ไหมคะอย่างนั้นเลยเหรอ
มาก ใช่เพราะว่าตอนนั้นทำงานเป็นนักร้องกลางคืนด้วยแล้วเราไม่ได้มีบ้านเป็นของตัวเองเราไม่มีเขาเรียกอะไรอะคะ ประกันสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราจะหยุดงานได้ซึ่งถ้าเราเลือกน้องปุ๊บเนี่ยเราจะต้องไม่ทำงานเลย
อืม
แล้วเราจะเอาตังค์ที่ไหนไปคลอดน้อง
อืม
คือมันเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่แล้วหนึ่งคือเราก็ไม่คิดเพราะเราจะออกแนวแบบ ลุยๆด้วยไม่คิดว่าตัวเองจะแบบท้องป่องมีลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เรากลัวเราจะไม่รักลูกเหมือนที่
อืม
นึกออกไหมเราเคยมีประสบการณ์เรากลัวเราแบบเฮ้ยถ้าเราไม่รักลูกเราอะไรอย่างเงี้ยจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็พลิก
อืมแล้วอะไรนะแม้กระทั่งว่าในช่วงที่รู้ตัวว่าท้องอ่ะ แฟนก็คือปฏิเสธที่จะ ทำหน้าที่พ่อ
ค่ะ
รู้สึกยังไงอะคะแล้วผ่านตรงนั้นมายังไงอะไรเงี้ยแบบ
ก็รู้สึกว่าตัดเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งคือ
อืม
เราไม่ได้ให้แบบโทษเขาคนเดียวเพราะว่าเราต้องรับผิดชอบกันสองคนถูกไหมเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคน
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อ 50% เขาบอกว่าเขาไม่พร้อมเขาไม่พร้อมที่จะดูแลอีก 50% มันก็คือการตัดสินใจของโรสซึ่งโรสตัดสินใจแล้วว่าโรสจะ เก็บน้องไว้แล้วก็จะเลี้ยงน้องเอง
อืม
ไม่ว่าคือแบบรู้ว่าทางข้างหน้ามันต้องลำบากมากอะแต่เราก็ ตัดสินใจแล้วคุยกับหมอด้วยคุณหมอก็แบบว่าอายุเยอะแล้วนะถ้าไม่มีคือไม่มีแล้วนะแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่เหลือใครแล้วเหลือแค่พ่อคนเดียว ฉะนั้นแบบแล้วก็มีพี่หลิวมนัสวีโทรมาแล้วก็แบบ โรส เก็บน้องไว้นะน้องเป็นพรจากพระเจ้านะ ผู้ชายก็คือคนอื่นเลิกไปก็คือคนอื่นแต่ลูกยังไงก็คือลูกก็คือเลือดเนื้อเชื้อไขอะไรอย่างเงี้ยคือคนโทรมาเยอะมากเพราะจะมีคนส่วนน้อยที่รู้นะคะแต่ก็มีคนรู้
อืม และในการแบบว่าการที่ต้องตั้งท้องในขณะที่ไม่มีพ่อของลูกอยู่เคียงข้างอะมันลำบากไหมมัน
มันเหนื่อย <laughs> มันลำบากแต่ว่าตอนที่รถตัดสินใจแล้วว่ารถตัดเขาออกจากชีวิตอะ มันจะไม่เหนื่อยตรงนี้ตรงที่เราไม่ต้องมานั่งแบบว่า เขาจะมาไหมเขาจะรักฉันไหมทำไมเขาไม่รักฉันหรอเราเป็นคนไม่ฟูมฟายอยู่แล้วคือรถตัดเพื่อจะ
อืมอืม
move on ไม่ได้บอกว่าเข้มแข็งนะคะแต่ถ้าเราไม่ตัดมันจะเดินไปข้างหน้าแบบไม่ได้แล้วซึ่งสิ่งสำคัญคือเด็กในท้อง
อืม อืม อืม
เราจะต้องกินเราจะต้องมีความสุขเราจะต้องเข้มแข็งเพื่อที่ทุกอย่างมันจะส่งไปถึงตัวน้องอะค่ะทุกอย่างมันจะมีผลกับเด็กในท้องหมด คือ ยังไงเดียเหมือนแบบอารมณ์เราหรืออะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นหลังจากที่เราตัดแล้ว move on แล้วเราก็ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดกับเพื่อน เราก็มีความสุขเลยก็ใช้ชีวิตเต็มที่กินแล้วก็วันๆก็นอนอ่านหนังสือแบบ ตอนนี้2 สัปดาห์เป็นเม็ดถั่วอยู่3 สัปดาห์เริ่มมีนิ้วงอกตรงนั้นงอกตรงนี้งอกเฮ้ยลูกฉันจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่กับหมาก็คือแบบ happy ค่ะ
มีความสุขกับการลุ้นการเจริญเติบโตของลูก
กินนอนดีใช่ใช่ใช่ไม่ต้องมานั่งแบบผู้ชายจะมาหาฉันไหมคือแบบ
อืม มันก็เหมือนกับตัด
มันต้องตัด
ปัญหาโลกไปเลยเนาะ
ใช่ตัดมันตัดเพื่อเดินต่อไม่ใช่ว่าแบบอุ้ยพี่โรสเก่งจังแบบไม่ได้เก่งอะแต่แบบถ้าไม่ตัดตรงนี้ มันจะเดินต่อไปไม่ได้อะค่ะ
อืม แล้ว พอในการใช้ชีวิตในการต้องดูแลลูกเพียงลำพังเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะค่ะมัน แน่นอนว่ามันจะทำให้เราเหนื่อยกว่า คนที่มีสามีคอยช่วยอะไรเงี้ย
ใช่
มันทำ คุณโรต้องสู้อะไรมาบ้างกว่าจะผ่าน
โอ้ย
มาถึงปัจจุบันเนี้ยอะไรเงี้ยเออ
ก็เราเคยบอกเพื่อนนะเพื่อนก็จะแบบว่าอะไรมีลูกแค่นี้บ่นจังเลยว่าเหนื่อยแต่คนพอมีลูกปุ๊บขนาดมีสามีแล้วตอนลุกขึ้นมาให้นมตอนกลางคืนเนี่ยเขายังพูดเลยว่าแบบโอ๊ยเหนื่อยทั้งสองคนเลยเกี่ยงกันเปลี่ยนผ้าอ้อมเกี่ยงกันมาชงนมให้ลูกเกี่ยงกันโรถทำคนเดียวเลยทำเป็นทั้งพ่อทั้งแม่คือโรถตื่นตลอดโรถเคยแบบให้นมลูกไปแล้วก็น้ำตาไหลไปอ่ะเพราะมันเหนื่อยมากมัน2
อืม
เดือนแรกนี่ไม่ได้นอนเลยอ่ะเพราะว่าตื่นทุก2 ชั่วโมง2-3 ชั่วโมงอย่างเงี้ย แล้วคือรถไม่ได้นอนเลยก็จะมีคนมาช่วยแค่ตอนกลางวันเพราะรถไม่กล้าอาบน้ำให้น้อง
อืมอืม
กลัว กลัวแบบพลัดตก
เดี๋ยว มีบางช่วงแบบเงินในบัญชีแทบไม่เหลือเลยก็มี
โห ไม่มีเลยก็มีค่ะ
คือปัจจุบันนี่คือมี รับร้องเพลงใช่ไหมคะ
ใช
แล้วก็มีไปขายเครปด้วยเหรอคะหรือว่าอะไร
่ ขายเคฟอยู่ช่วงนึงค่ะแล้วเศรษฐกิจมันดาวน์ไงพอคนมันไม่เยอะปุ๊บมันรถก็แย่เพราะว่าเตาเรามันเป็นเตาไฟฟ้าเราก็เลยหยุดไปแล้วช่วงนั้นพอขายเคฟแล้วมีช่วงพ่อป่วยช่วงวิกฤตอีกหนึ่งวิกฤตคือพ่อป่วย
อ๋อ อ่า อืม อืม ค่ะ
พอพ่อป่วยปุ๊บเนี่ยทุกอย่างต้องหยุดหมดเพราะเราต้องดูแลเหมือนแบบพ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยค่ะ
อืม
คือแล้วก็ต้องดูแลคนนี้ด้วยเด็กด้วย คือทั้งเปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วก็มีหมาน้องหมาด้วยคือทุกอย่างคือแบบเราทำหมดเลยมันก็ค่อนข้างเครียด เราไม่สามารถขายเคปได้หรือทำอะไรได้เลย
ตอนที่ขายเคมนี่ขายที่ไหนคะ
ขายอยู่ที่แฮปปี้แลนด์ค่ะขายในบ้านเลย
อ๋อ ค่ะทำให้คุณโรสแบบซึมเศร้าเลยใช่ไหมคะ
ยังเป็นอยู่ค่ะ
ยังเป็นอยู่เหมือนกัน
เป็น panic
อ่า
disorder แล้วก็เป็นซึมเศร้าก็ยังเป็นอยู่ตอนนี้ก็ยังรักษาอยู่
เคยแบบว่าเกือบที่จะเหมือนกับคิดว่าตัวเองจะตายในตอนนั้นเลย
ใช่
อ่า
มันเป็นเหมือนสารในสมองหลั่งไม่ปกติคือมันหายใจไม่ออกมันเหมือนคนจมน้ำอะค่ะแต่คุณหมอบอกว่าโรคนี้เป็นอาการที่เหมือนแบบจะตายแต่ไม่ตาย
อ่า ค่ะ อืม
เราก็เลยค่อยโล่งใจหน่อยเพราะว่ามันเหมือนสารในสมองมันหลั่งออกมาให้เรารู้สึกตื่นเต้นตกใจมากๆแล้วหัวใจมันเต้นเหมือนแบบคนกำลังจะหัวใจจะวายอะค่ะ
คิดว่าตัวเองจะไม่รอดแล้วถึงกับเขียนจะ
เขียนจดหมาย
ถึงลูกเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ เขียนจดหมายถึงลูกด้วยแล้วก็เขียนฝากไว้ด้วยเพราะว่าในใบเกิดเขาจะมีแค่โรสคนเดียว
อ๋อ
ฉะนั้นโรสกลัวเขาจะแบบไปตกอยู่ที่คนอื่นถ้าไม่มีลายลักษณ์อักษรว่าเราจะให้ใครเพราะเขายังไม่บรรลุนิติภาวะไงคะ
ความรู้สึกของคุณโรสในคืนนั้นมันคืออะไรคะ
โห ลูกจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีแม่คนไหนเขา จะคิดว่าคนอื่นจะเลี้ยงดีเท่าเราอะเพราะเราแค่มองตาเราก็รู้แล้วว่าลูกเรา ถ่ายยังไงกินอะไรเป็นยังไงอารมณ์ปรับยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม บ้างคะ
ก็จริงๆแล้วอะตอนแรกเราก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะเราก็ไม่ได้อยากให้น้องไป cast งานแต่พอดีเนี่ยไปเจอทางโมเดลลิ่งเขาก็แบบว่าอุ๊ยน้องหน่วยก้านได้แล้วก็หน้าแบบบล็อกแบบต้องไป cast งานเลยเขาก็เลยติดต่อมาให้ไปถ่ายรูปเรียกไป cast บ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเห็นบอกว่าความสุขที่ตามหามาตลอดอะ มากมายหลายอย่างแต่สุดท้ายคือเรามาค้นพบว่าการมีลูกเนี่ยคือความสุขที่สุดใช่ไหมคะ
โอ้โหมันเป็นแบบ คือเราใช้ชีวิตมาเยอะมาก ออกเพลงดังก็แล้วมีคนรุมล้อมก็เยอะเงินมากๆก็เคยมี ที่สุดหรือใช้ชีวิตต่ำที่สุด ก็คือแบบ แล้วก็เหมือนแบบไปร้องเพลงกลางคืนคนนั่งรายล้อมอยู่เต็มเลยไปเรื่อยๆแล้วต้องออกไปแบบดื่มทุกคืนเหมือนไปหาอะไรสักอย่างอ่ะพยายามจะหาความรักความพยายามจะหาอะไรสักอย่างแล้วมันแบบเฮ้ยทำไมมันก็ยังรู้สึกเหงาอยู่ดีให้มีแฟนก็รู้สึกแบบ
อืม
มันคนอื่นอะแต่พอมาแบบมีลูกปุ๊บอะเพิ่งรู้ว่าความสุขง่ายๆคือการนอนดูการ์ตูนแล้วก็กอดลูกแล้วก็ คือมันง่ายไปหมดเพราะว่ารถก็หยุดดื่มเลยแล้วก็หยุดปาร์ตี้หยุดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยความสุขมันง่ายแค่นี้เองเหรอแค่ได้แบบกอดลูกแล้วก็ดูเขาเติบโต
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยความสุขที่แท้จริงมันไม่ได้ยากเลย
อืม
ถ้าเราไม่ได้แบบโอ้โหฝันใฝ่ว่าจะเป็นแบบ เศรษฐีร้อยล้านพันล้านอะไรเงี้ยเราหาความสุขง่ายๆใกล้ๆตัวก็คือลูก
อืม อืมมันเป็นเหมือนกับเป็นมหัศจรรย์ที่เราแบบว่า
ใช่
ที่เกิดขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอืมในวันที่คุณโรสแบบว่าเคยโด่งดังมีชื่อเสียง กับพอ วันเนี้ยมันอาจจะเปลี่ยนไปจากเดิมอะไรเงี้ย มันสอนให้ สอนให้เปลี่ยนทำให้เราเปลี่ยนไปนะคะความคิดอะไรเงี้ยเปลี่ยนไปไหมคะ
เปลี่ยน
อืม
บ้างแต่รถไม่ค่อยยึดติดกับอะไรรถคิดว่าวันที่รถไปขายเคปมีคนบอกว่ารถตกอับหรืออะไรอย่างเงี้ยรถมีความรู้สึกว่ารถไม่ตกอับนะ
อ่า
รถกล้าที่จะไปยืนขายเคปแต่รถมีความสุขแล้วก็คนที่ลูกค้ามาซื้อแล้วแบบโอ้ยรถเคปอร่อยหรืออะไรเงี้ยรถมีความสุขกับตรงนั้นรถว่ามันไม่วุ่นวายแล้วก็ไม่ต้องให้ใครมาบังคับเรา
อืม
เราตื่นเช้ามาตีแป้งไปส่งลูกไปโรงเรียนเย็นเปิดร้านขายเคปล้างจานเสร็จขึ้นบ้านคือมันไม่มีความแบบ ไม่มีความกดดัน
อะไรนะประเด็นล่าสุดที่ช่วงโควิดใช่ไหม
โอ้ยตอนนั้นน่ะเราขอโพสต์รับบริจาค คือเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นข่าวด้วย แล้วคนก็จะคิดว่ารถแบบอยากสร้างกระแสหรือเปล่าแล้วก็พอนักข่าวมาก็แบบอุ้ยนักข่าวมาที่บ้านดีใจไม่ใช่อย่างนั้นคือรถแบบ รถเป็นคนอย่างเงี้ยคือแบบ ยิ้มอะยิ้มตลอดถามว่าแบบข้างในมันเครียดมันก็เครียดอะแต่ว่า ไม่รู้จะร้องไห้ <laughs> ทำไม
คือนะตอนนั้นเห็นว่าอะไรนะเอาปลากระป๋องทาขนมปังให้น้องกิน
ใช่น้องชอบกินปลากระป๋องแล้วก็แบบหั่นกระเทียมใส่เพราะพ่อทำให้เรากินตอนเด็ก
อ่า อ่า ค่ะ แบบพอเป็นข่าวได้รับกำลังใจจากคนรอบข้างจากโซเชียลอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
ๆเยอะมาก คือแล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่าแต่เราก็คิดมากนะเครียดพี่เราต้องโทรมาบอกอะเครียดจนแบบเหมือนมีคนแบบ เข้ามาก็มีคนเข้ามาใน inbox ว่าแบบเฮ้ยทำไมทำแบบนี้น่าเกลียดทำแบบไม่มีศักดิ์ศรีอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ อืม
แต่เราแบบ เราไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้นแต่ว่า พี่ก็เลยบอกว่าเอางี้แก ถ้าแกทิ้งระเบิดตัวเองอะ แล้วคนข้างหลังรอดเอาไหม
อืม
รถคิดว่ารถยอม
อืม
ก็พีชีพอะคือแบบรถตายเหมือนทิ้งระเบิดให้ตัวเองแบบใครด่าเสียหายก็ช่างแต่ว่าลูกรอดลูกมีกินแล้วคนแบบส่งของมาเยอะพี่เจก็ได้กินขนมแบบดีๆเยอะแยะเลยมีอาหารดีๆเข้ามาแล้วก็มีคนบริจาคอาหารหมามาให้ด้วยอย่างเงี้ยคือลูกรอดอะเราไม่รอดไม่เป็นไรช่างมัน
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
พี่เจ
อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
8 ขวบ
แปด
ครับ
ชอบเรียนวิชาอะไรครับ
วิชาวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์และภาษาไทยครับ
อ๋อโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
โอ้
หมอ
หมอ
เฮ้ยจริงเหรอ ไม่อยากเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
<laughs>
อยากเป็นยูทูบเบอร์ครับ
อ่าอ่าฮะ จะกอดคุณแม่จะหอมคุณแม่ไปถึงอายุเท่าไหร่ลูกโตเป็นหนุ่มยังหอมอยู่ไหม
เดี๋ยวมีแฟนก็ทิ้งกันเนาะ
ไม่
<laughs>
ผมรักคุณแม่นะครับ
บอกทุกวันเลย
อ่า
บางครั้งก็บอกต้องการอะไรก็ไม่รู้บางครั้งก็บอกแบบอยากซื้ออะไรเนาะแม่ก็รักพี่เจนะลูกน
อ่า
ครับ
ะโอ้ไม่ต้องร้องไห้ทำไมลูก
วันนี้ผมมีดอกมะลิให้คุณแม่ครับ
ถ้าวันหนึ่งลูกโตขึ้น ลูกมาย้อนดู อยากจะบอกอะไรกับน้องคะ
อืมอืม
ก็อยากจะบอกว่า ชีวิตนี้ คือเหมือนเขาแบบ ถ้าเพราะว่าโรสไม่เหลือใครแล้วถ้าไม่มีเขาโรสก็แย่เหมือนกันขอบคุณที่เขาสอนให้โรสได้โตขึ้นขอบคุณที่เขา สอนให้โรสเข้มแข็ง ขอบคุณที่สอนให้โรสรู้จักเสียสละและอดทนมากๆขอบคุณลูกที่ให้ได้เป็นแม่ ที่แท้จริง ไม่คิดว่าจะวันหนึ่งจะได้เป็นแม่แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสได้ทำหน้าที่นี้นะคะแล้วก็รักลูกมากแล้วก็อยากให้น้องเป็นเด็กดีในสังคมแล้วช่วยเหลือคนอื่นเหมือนที่คนอื่นช่วยเรา ทุกวันนี้ตอนนี้มีคนช่วยเราก็จะบอกน้องเสมอว่าให้น้อง อ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็ เมื่อโตขึ้นเมื่อเรามีเราก็จะช่วยคนอื่นต่อไปตอบแทนคนอื่นบ้างตอบแทนสังคมบ้าง ค่ะ ขอให้เป็นเด็กดีนะรู้ปะ
ครับ
ไม่เป็นภาระสังคมก็พอ
ผมสัญญาว่าผมจะไม่เกเรแล้วก็เป็นเด็กดีกับคุณแม่ครับ
สนได้ กับทุกคนด้วยสิลูก
กับทุกคนเลยครับผมรักคุณแม่นะคะ
โหนุ่นบอกเป็นกล้องนะ โอ้โถ มองหน้า
มาวันหนึ่งเราเป็นต้องเป็นผู้ให้
ก็
ความอบอุ่นกับลูกอะค่ะ
มันเป็นเรื่องดีมากทำไมน้ำตาไหล โรสเคยผ่านเรื่องแย่ๆมาฉะนั้นวันนี้ โรสก็เลยได้ให้เขาแล้วก็เติมเต็มเขาแล้วก็เอาความผิดพลาดในอดีตมาปรับใช้ในชีวิตปัจจุบันแล้วก็พยายามให้เขาเดินในทางที่แบบ ยังไงเดียไม่ให้เขา มีแบบแผลในใจเยอะให้เขา เพราะโรสเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเลยตั้งแต่เล็กจนโต
เห็นว่า
ก็
กำลังจะเปิดช่อง YouTube ใช่ไหมคะ
ใช่ชื่อช่องอะไรแสนโซนก็เดี๋ยวน้องก็จะมีไปเล่นกีฬา
อ๋อ
แบบใหม่
ติดตามน้องๆได้
ใช่ กำลังจะเริ่มค่ะก็เดี๋ยวจะติดตามได้น้องกำลังจะเริ่มแล้วแต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร ให้กำลังใจ ลองให้กำลังใจกันเราเพื่อนร่วมโลกเนาะโรสว่า กำลังใจที่ดีที่สุดคือกำลังใจของตัวเองถ้าเรา ยังไงเดียถ้าเราคิดได้เราคิด ได้เองด้วยบางทีบางคนไปให้กำลังใจสู้ๆเนอะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันช่วยได้ไม่เยอะเท่าเรา ให้กำลังใจตัวเราเองดีที่สุดกำลังใจอะมันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆเลยค่ะ มันอยู่ที่วิธีคิดของเรามันอยู่ที่ เรามองตรงไหนว่าเรามีความสุขตรงไหนฉะนั้น เป็นกำลังใจทุกคนเป็นกำลังใจตัวเองด้วยให้ฝ่าฟันช่วงนี้ไปได้ช่วงนี้ก็จะแย่ๆกันหน่อยแต่ว่า เราก็จะ สู้ยังไงมันชีวิตมันต้องเดินต่อมันไม่มีถอยหลังแล้วอะ move on move ไปเลยก็เจอกำแพงเจออะไรชน